เกิดใต้ร่มไตรรงค์คงหน้าที่ รักศักดิ์ศรีมีวินัยไม่เสื่อมสูญ คุณธรรมดำรงไว้ให้สมบูรณ์ กราบเทิดทูนปรัชญาความพอเพียง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานแนวพระราชดำริเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ประสบนิกรชาวไทยได้น้อมนำมาเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิต
โรงเรียนวัดคุยาง ตั้งอยู่ถนนราชดำเนินหนึ่ง ซอยสี่ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนายขจรยศบุรุษศรีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีรองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน สี่ คน มีข้าราชการครู เจ็ดสิบเจ็ด คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบ คน บริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนวัดคุยาง มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้ได้มาตรฐานการศึกษา มีทักษะชีวิต มีคุณธรรม นำเทคโนโลยีแห่งการเรียนรู้สู่มาตรฐานสากล โรงเรียนวัดคุยาง ได้ดำเนินการบริหารสถานศึกษา เป็นแบบอย่างการจัดกระบวนการเรียนการสอน การบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใน ห้า ด้าน สิบเจ็ด องค์ประกอบ หกสิบสอง ตัวบ่งชี้ โดยได้ดำเนินการตามสภาพบริบทของสถานศึกษาทั้ง ห้า ด้านดังนี้
ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง นโยบาย โรงเรียนได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นหลักในการขับเคลื่อนและบูรณาการการจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำแผนกลยุทธ์ร่วมกับคณะครูนักเรียน ซึ่งทุกคนมีความเห็นสอดคล้องกัน ให้โรงเรียนมีเอกลักษณ์เป็นโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง การจัดทำแผนปฏิบัติการ โรงเรียนมีโครงการ กิจกรรม ที่ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการขับเคลื่อนโครงการ กิจกรรม เช่น โครงการโรงเรียนสีเขียว โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ องค์ประกอบที่สอง วิชาการ โรงเรียนมีนโยบายให้ครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกระดับชั้น นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในหน่วยการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงปลากัด ทำน้ำหมักชีวภาพ ฝึกอาชีพระยะสั้น ทำขนมและอาหาร โดยแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการกำกับ นิเทศ ติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นประจำ องค์ประกอบที่สาม งบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนจัดทำแผนกลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย และมีการติดตามผลการดำเนินงานเป็นประจำและต่อเนื่อง เช่น การนิเทศติดตาม การรายงาน การปฏิบัติกิจกรรมตามโครงการ มีความสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่สี่ บริหารทั่วไป โรงเรียนมีอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ที่ร่มรื่น สะอาด สวยงาม และปลอดภัย มีผู้รับผิดชอบดูแลทุกแห่ง และมีการประสานสัมพันธ์กับชุมชน ผู้ปกครอง ให้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อการอยู่อย่างพอเพียงของนักเรียน ด้านที่สอง หลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ องค์ประกอบที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหลักสูตรสถานศึกษา มีการกำกับ นิเทศ ติดตามการจัดการเรียนการสอนจากฝ่ายวิชาการ ให้ครูบันทึกหลังการสอน หากพบปัญหาจะได้นำปัญหามาจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำผลการวิจัยนั้นมาพัฒนาในการเรียนการสอนต่อไป องค์ประกอบที่สอง การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โรงเรียนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกระดับชั้น และผู้เรียนทุกคนมีส่วนเข้าร่วมกิจกรรมที่หลากหลาย องค์ประกอบที่สาม สื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการจัดทำป้ายนิเทศ แผ่นพับกิจกรรม วิดีทัศน์ นำเสนอทางโทรทัศน์เพื่อการศึกษา เชิญวิทยากรท้องถิ่นมาให้ความรู้ในการสอนวิชาชีพท้องถิ่น เช่น การประกอบอาหาร การทำน้ำหมักชีวภาพ การเพาะเห็ดฟาง การทำน้ำส้มควันไม้ องค์ประกอบที่สี่ การวัดผล ประเมินผล การจัดการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการสร้างเครื่องมือ การวัดผล ประเมินผล ที่หลากหลาย ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการรายงานผลและนำผลไปพัฒนาเพื่อปรับปรุง การจัดการเรียนการสอน ด้านที่สาม การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน องค์ประกอบที่หนึ่ง การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้จัดชั่วโมงแนะแนวในแต่ละชั้นเรียน เพื่อให้ครูประจำชั้นได้พบปะนักเรียนในช่วงเช้า ก่อนเข้าเรียนและหลังเลิกเรียน และมีสถานศึกษาต่างๆ เข้ามาแนะแนวในการเรียนต่อให้กับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นระบบ ส่งเสริมด้านความสามารถของนักเรียนทุกคนเท่าเทียมกัน จัดสรรทุนการศึกษาแก่นักเรียน เรียนดี ประพฤติดี มีความกตัญญู มีฐานะยากจน ทุนจากการสนับสนุนของหน่วยงาน ชุมชน ผู้ปกครอง และโรงเรียนมีนโยบายให้ครูประจำชั้นทุกคนเยี่ยมบ้านนักเรียน พบปะผู้ปกครอง ส่งเสริมให้นักเรียนทำประกันชีวิต มีการสอดส่องดูแลเรื่องยาเสพติดอย่างใกล้ชิด องค์ประกอบที่สอง กิจกรรมนักเรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการแสดงความสามารถที่นักเรียนถนัด เช่น กิจกรรมลูกเสือ ยุวกาชาด กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมดนตรี นาฏศิลป์ ทัศนศิลป์ กีฬา และสภานักเรียน องค์ประกอบที่ สาม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนมีโครงการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ในการรักษาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน จัดให้ครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชน เช่น ทำความสะอาดสถานที่ต่างๆในชุมชน การมีจิตอาสา ช่วยเหลือทางวัด ถวายเพลพระ งานประเพณีต่างๆในชุมชน คณะกรรมการและสภานักเรียนได้เชิญชวนชุมชน ผู้ปกครอง ครู ร่วมบริจาคจตุปัจจัย และสิ่งของเพื่อนำไปบริจาคโครงการเด็กติดเชื้อ โรงพยาบาลกำแพงเพชรทุกๆปี และยังขยายการบริจาคไปยังตึกอื่นๆอีกด้วย ด้านที่ สี่ การพัฒนาบุคลากร องค์ประกอบที่ หนึ่ง การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยคณะครูประพฤติตนเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตตนอย่างพอเพียงสม่ำเสมอ ได้มีการเข้ารับการอบรม ศึกษาดูงาน สถานที่ต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาปรับใช้ในโรงเรียน องค์ประกอบที่ สอง การติดตามและขยายผล โรงเรียนมีการติดตามผลการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม พัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิต และปฏิบัติภารกิจหน้าที่ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำผลการติดตามมาปรับปรุงพัฒนา เพื่อนำไปขยายผลและเผยแพร่ต่อไป ด้านที่ ห้า ผลลัพธ์ สภาพความสำเร็จ องค์ประกอบที่ หนึ่ง สถานศึกษา โรงเรียนวัดคูยาง มีสภาพบริบทเหมาะสม ในการเป็นสถานศึกษาพอเพียง มีสภาพภูมิทัศน์ บรรยากาศสวยงาม องค์ประกอบที่ สอง ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตนอย่างพอเพียง มีคุณธรรม มีความรู้ ความสามารถ และศักยภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สาม บุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรของสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ มีคุณธรรม ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสมดุล และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม จากกระแสโลกาภิวัตน์ เพื่อเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน องค์ประกอบที่ สี่ นักเรียน นักเรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่อย่างพอเพียงในระดับผ่านทุกคน นักเรียนเป็นแบบอย่างในการมีวินัยในการใช้จ่าย และมีการออมทรัพย์ตามศักยภาพ เป็นแบบอย่างในการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า และมีส่วนร่วมในการดูแลการใช้ประโยชน์จากสาธารณสมบัติอย่างประหยัดและคุ้มค่า เช่น กิจกรรมออมทรัพย์ตามรอยพ่อ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมวิชาชีพท้องถิ่น นักเรียนเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยไม่เบียดเบียนหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับตนเอง ผู้อื่น การแบ่งปันช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้อื่น การกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคม เช่น รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โรคมือเท้าปาก ไข้เลือดออก กิจกรรมกีฬาภายในและภายนอก นักเรียนเป็นแบบอย่างในการมีความรู้ ความเข้าใจ และเห็นความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม อย่างประหยัดและคุ้มค่า มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ ในสถานศึกษาและชุมชน เช่น โครงการโรงเรียนสีเขียว กิจกรรมธนาคารขยะ นิทรรศการขยะรีไซเคิล โครงงานจิตอาสา นักเรียนเป็นแบบอย่างในการเห็นคุณค่า ภูมิใจมีส่วนร่วมในการสืบทอด สานต่อ รักษา รณรงค์ ในวัฒนธรรมไทย เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันสำคัญ โครงงานคุณธรรม กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ ครูพระสอนศีลธรรม ใส่เสื้อลายดอกวันศุกร์
โรงเรียนวัดคูยางในวันนี้ จึงถือได้ว่า เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ จัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล ที่มีการแข่งขันสูง เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและของจังหวัดกำแพงเพชรอย่างต่อเนื่องเสมอมา และจะยังคงจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ พัฒนานักเรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม วางพื้นฐานการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น มีทักษะชีวิต และใช้เทคโนโลยีแห่งการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อสร้างพื้นฐานและทักษะชีวิตให้กับนักเรียนอย่างมีคุณภาพต่อไป
พอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี